หลังพระผู้มีพระภาคเจ้าประกาศธรรมะ และเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้ว กาลเวลาล่วงมากว่า สองพันหกร้อย ปี ดินแดนที่ยังคงมีพระพุทธศาสนาและหลักธรรมคำสอนพร้อมบริบูรณ์ คือสยามประเทศของพวกเราชาวไทย ที่สำคัญกว่านั้นคือ เรามีพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นพุทธมามกะ และทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภก พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐได้ทรงปกครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรม และธรรมะที่สำคัญอื่นในพระพุทธศาสนา สมดังพระราชปณิธานในพระปฐมบรมราชโองการที่ว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงเป็นพุทธมามกะที่เปี่ยมด้วยพระราชศรัทธาในพระรัตนตรัยตลอดมา ทรงส่งเสริมการเผยแผ่หลักธรรมแก่พระสงฆ์นิกร ทั้งได้ทรงนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาประยุกต์ใช้ในพระบรมราโชวาทต่างๆอย่างเหมาะสม แม้ในยุคเศรษฐกิจถดถอย ก็ทรงชี้ทางให้แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของชาติให้พระสงฆ์นิกรมีกินมีใช้อย่างพอเพียง ซึ่งสอดคล้องกับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเรื่องทางสายกลาง เมื่อมีเหตุขัดแย้งเกิดขึ้นในชาติ ก็ได้ทรงแนะนำให้ทุกฝ่ายรู้รักสามัคคี พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระผู้ทรงมีพระเมตตาต่องานพระพุทธศาสนาในด้านต่างๆดังจะเห็นได้จากการเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดและพระอารามต่างๆทั่วประเทศ เพื่อทรงประกอบพระราชกรณียกิจด้านพระพุทธศาสนา ทั้งที่เป็นพระราชพิธีและเป็นการส่วนพระองค์ พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีเมตตาต่อพระสงฆ์นิกรด้านพระพุทธศาสนานี้ ได้ปรากฏไปทั่วทุกสารทิศ สร้างความมั่นคงให้ประเทศชาติและพระพุทธศาสนาตลอดมา นอกจากพระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจด้านพระพุทธศาสนาแล้ว ยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านต่างๆและอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตร ด้านการศึกษา ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านการสื่อสาร ด้านทรัพยากรการประมง ด้านพลังงานอย่างมากมาย เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่อาณาประชาราษฎร์ทั่วพระราชอาณาจักรทำให้ประเทศไทยเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ด้วยพระปัญญาธิคุณและพระบารมีอย่างหาที่สุดมิได้ ในพระโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยโดยพระธรรมโกษาจารย์อธิการบดีได้จัดกิจกรรมนานาชาติเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพระโอกาสมหามงคลดังกล่าว และเนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบหก ศตวรรษ แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าในวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อให้ประชาชนชาวไทยและชาวพุทธจากทั่วโลก ได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดี เสริมสร้างพระบารมีพระเกียรติยศให้แผ่ไพศาลสื่อไป พระราชกรณียกิจที่ทรงปฏิบัติด้วยพระวิริยะอุตสาหะตลอดระยะเวลา หกสิบ ปีแห่งการครองราชย์ ซึ่งยาวนานกว่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในโลก ได้ปรากฏประจักษ์ชัดแก่คนทั้งโลกแล้วว่า เกิดประโยชน์มหาศาลเป็นคุณูปการต่อประชาชนและประเทศชาติอย่างอเนกอนันต์ พระองค์ทรงแสดงให้เห็นถึงวิธีปกครองบ้านเมืองที่เปี่ยมไปด้วยทศพิธราชธรรมอย่างพร้อมบริบูรณ์ ขอพระองค์ทรงมีพระชนมายุแข็งแรงเพื่อปกป้องคุ้มครองอภิบาลปวงชนและประเทศชาติให้สุขสงบร่มเย็นตราบนานเท่านาน เป็นที่เคารพรักและให้การเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เพื่อเป็นสรรพสวัสดิพิพัฒนมงคลของพระสกนิกรชาวไทยและชาวพุทธทั่วล่าตราบนานเท่านาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย